ยังไม่ทำอะไรเลยเชิญกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอละฆัง งองู งองู งองูจอจานนี่จอจานจอจาน อ่ะอ่ะอ่ะอารมณ์ดีนะ หัวเราะมากไม่ดี อ่ะเดี๋ยวเป็นตลกอีกเนาะ เนาะเดี๋ยวจะไปหาว่าเป็นตลกอีกเอามาหัวเราะไหมล่ะ <laughs> เอาเหรออะไรนะ อะไรนะ อะไรอะไรนะ อะไรบ้าง อะไรเลยเลย เอาละอารมณ์ดีนะเอาละตื่นมาแล้วเสียงดังแล้วนะเสียงดังนะ เป็นตลกเหรอ ฮะฮะ แตนนะอ่าเยอะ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  อะไรอะไรอะไร เอออะไรหัวเราะกับตาเหรอหัวเราะกับตาเหรอ เออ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 เสียงดังละเสียงดีละเสียงแจ๋วละ จะโตขึ้นจะไปร้องเพลงเป็นนักร้องเหรอเป็นนักร้องเหรอ <laughs> ไม่เป็นนักร้องอ่ะเออ เป็นนักร้องเลย อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อ่ะ เฮ้ยอะไรวะอะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไร อะไรอะไรอะไร พอแล้วห้ามหัวเราะ หัวเราะมากไม่ดีนะ